สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จากมือใหม่หัด ไอ ที Channel นะครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการลบในส่วนของประวัติการค้นหาใน Google ของเรากันนะครับสำหรับในคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Google ที่มือถือกันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับให้ทุกท่านนะครับคลิกไปยังส่วนของแอปพลิเคชัน Google ที่มือถือกันได้เลยนะครับ เมื่อคลิกกันแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าแรกของแอปพลิเคชัน Google ของเรากันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในส่วนของหน้าแรกแล้วนะครับในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่อยู่ด้านบนขวามือกันนะครับ ที่เป็นประมาณการตั้งค่ากันนะครับ ก็คลิกกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ ก็จะมีส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมา หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของ แท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าประวัติการค้นหานะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของประวัติการค้นหาของเรากันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของ แท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าลบ กันได้เลยนะครับ อยู่ประมาณตรงกลางๆกันนะครับ สำหรับในคลิปนี้ผมจะ แนะนำแบบลบประวัติการค้นหาทั้งหมดนะครับ ก็คลิกที่ลบกันนะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะมีส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมากันนะครับ หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ให้ทำการเลือกในส่วนของการลบได้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของลบวันนี้ หรือช่วงเวลาที่กำหนดเอง หรือ ลบตั้งแต่ต้นหรือลบอัตโนมัตินะครับ โดยปกติก็คือจะลบ อัตโนมัติอยู่แล้ว แต่ว่าใน คลิปนี้ผมจะทำแบบเป็นลบตั้งแต่ต้นกันนะครับ ก็คลิกลบตั้งแต่ต้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะ เข้ามาในส่วนของระบบก็จะเข้ามาในส่วนของเลือกกิจกรรมที่จะลบกันได้เลยนะครับ อันนี้เราสามารถที่จะเพิ่มเข้าไปได้นะครับ หลังจากนั้นก็คลิกในส่วนของถัดไปครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้ ระบบก็จะให้เรายืนยันกันนะครับ ก็ทำการคลิกลบ กันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ในส่วนของระบบนะครับก็จะทำการลบในส่วนของประวัติการค้นหาใน Google ของเราให้นะครับ ก็ให้ทำการคลิกรับทราบกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะกลับเข้ามาในส่วนของหน้าประวัติการค้นหากันนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าก็จะไม่มีในส่วนของ ประวัติการค้นหา กันแล้วนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปหน้าวิธีการลบประวัติการค้นหา ใน Google นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับผมนะครับในส่วนของมือใหม่หัด ไอ ที Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จากมือใหม่หัด ไอ ที Channel นะครับ คลิปนี้มีวิธีมา แนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการดูส่วนของรหัสผ่านบัญชี Google ของเรากันนะครับสำหรับในส่วนของบัญชี Google นะครับ ก็จะมีการดูได้ หลากหลายวิธีนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะ มีอีกวิธีหนึ่งมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการดูส่วนของรหัสผ่านบัญชี Google ของเรานะครับ จากมือถือเฉพาะมือถือนะครับที่เป็น Android เท่านั้นนะครับ สำหรับในคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของมือถือที่เป็น Android นะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับก็เข้าไปในส่วนของมือถือ Android ของเรากันได้เลยนะครับ หลังจากที่เข้าไปแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราไปที่ส่วนของแอปพลิเคชัน Play Store กันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของ หน้า Play Store ของเรากันนะครับ ก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปไปที่ส่วนของ การตั้งค่ากันได้เลยครับ ด้านบนขวามือนะครับ ตรงนี้นะครับ หลังจากคลิกแล้วนะครับ จะมีส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาตามรูปนะครับ หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาตามรูปแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของ แท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าจัดการบัญชี Google ซึ่งอยู่ด้านล่างอีเมลของเรากันได้เลยนะครับ เมื่อเจอแล้วก็คลิกจัดการบัญชี Google นะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราจะเข้ามาส่วนของหน้าจัดการบัญชี Google ของเรากันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของ แท็บเมนูนะครับ ด้านบนกันได้เลยครับ ที่เขียนว่าแท็บเมนูความปลอดภัยนะครับ ก็ให้เราทำการ คลิก ความปลอดภัยกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของในหน้าของแถบเมนูความปลอดภัยกันนะครับ ซึ่งอยู่ประมาณแถบที่สี่กันนะครับ หลังจากที่เราอยู่ในส่วนของแถบเมนูความปลอดภัยกันแล้วนะครับขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลื่อนลงไปด้านล่างสุดกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเอ่อ เลื่อนลงมาด้านล่างสุดแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแถบเมนูนะครับ ที่เขียนว่า เครื่องมือจัดการรหัสผ่าน กันได้เลยนะครับก็จะมีอยู่อันเดียวนะครับ ก็ทำการคลิกเครื่องมือจัดการรหัสผ่านกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามายังในหน้าของเครื่องมือจัดการรหัสผ่านของเรากันนะครับ ก็ในหน้านี้นะครับก็จะเป็นการเ เก็บในส่วนของบันทึกในส่วนของรหัสผ่าน เกือบจะทุกๆอย่างเลยนะครับ ก็หลังจากที่เราอยู่ในหน้าเครื่องมือจัดการรหัสผ่านแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของ แท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่า Google กันได้เลยนะครับ ซึ่ง ในหน้านี้จะเรียงตามตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับ ก็หาง่ายนะครับ เมื่อเจอ Google แล้วก็คลิก Google กันลดครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับในส่วนของระบบก็จะให้เราทำการใส่รหัสล็อกหน้าจอมือถือกันนะครับ เพื่อยืนยันในส่วนของตัวตนของเรากันนะครับ หลังจากที่เราใส่ส่วนของรหัสล็อกหน้าจอมือถือกันเสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนถัดมาก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าบัญชี Google ของเรากันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของรหัสผ่านนะครับ ก็จะยังดูไม่ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ทำการ คลิกไปที่ส่วนของรูปดวงตากันได้เลยนะครับ เพื่อที่จะดูส่วนของรหัสผ่านกันนะครับ หลังจากที่เราคลิกส่วนของดวงตากันแล้วนะครับในส่วนของรหัสผ่านนะครับ ก็จะแสดงขึ้นมาให้เราเห็นกันนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถเอาในส่วนของรหัสผ่านบัญชีนี้ไปใช้กันได้นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้ คลิปแนะนำวิธีการดูส่วนของรหัสผ่านบัญชี Google นะครับ จากมือถือที่เป็น Android ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของมือใหม่หัดหัด ไอ ที Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีนะครับ